มาพี่น้อง พามายามกุ้งในป่าในดอน ป่าในดงเลย บรรยากาศ บรรยากาศหมอก ชายเขา ไป ไปกัน อันนี้เอาถุงห่อไว้เด้อพี่น้อง ย้านฝนหัวใส่ มา มายามกันดูติ โอ้ พี่น้อง หมอกดีจัง พู้น เบิ่งหมอกชายเขา เอาถุงใส่ไว้ก็เลย มา หลังแรก หลังแรก หลังแรกแหกหมาน โอ้ มีหลัว มีหยังเนาะ มาลองไอ้มุ้งดักกุ้งอันใหม่ ดูสิ เออ มีปลานำพี่น้อง ปลานำ ปลากะเขา ปลากะเขา นี่ ปลากะเขาพี่น้อง ปลาบู่สองโต ปลาบู่ ปลาบู่ ปลากะเขานำ ปลากะเขานำ <coughs> หลังแรก หลังแรก หลังแรกแหกหมาน ปลาบู่ ปลาบู่ หลังที่สอง เออ หลังนี้ยัง ปลาน้อย ปลาขาว กุ้งไปได้ละกุ้ง มีเบ็ดนำ มีเบ็ดพร้อม ให้เรามาใส่เบ็ด โอ้ เบ็ดเขา เบ็ดเขา เบ็ดเขาไม่ใช่เบ็ดเรา เพิ่นมาใส่เบ็ดไว้ ปลากินแล้วตัวนึงนักนักนักเนี่ย ผมมายามหลุดซะเนาะ ไผน้อมาใส่เบ็ด บ่มาใส่แต่โดนแล้ว ยามมา นี่แล้ว นี่แล้ว เออ ปลาขาว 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 กุ้งเหยื่อคือสิน้อย เอาเหยื่อมาใส่ใหม่ ปลาบู่ นี่ก็ปลาบู่พี่น้อง ปลาบู่ ปลาบู่ ปลาบู่พี่น้อง เอ้ย หมานปลาบู่ ปลาบู่ ปลาบู่ แม่ปลาบู่ แหลม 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 อ่ะ เดี๋ยวพ้อกันตอนคลิปไปปลดเด้อ อยู่บ้านเด้อ บ๊ายบาย